สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะยุ่งอยู่กับจักรโพ้งรุ่น B48 นะคะ เป็นจักรโพ้งลาหรือจักรโพ้ง 5 เส้นนะคะ เป็นจักรโพ้งที่สามารถทำตะเข็บโพ้ง 4 เส้น 3 เส้น 2 เส้นก็ได้ เหมือนกับจักรโพ้งรุ่น B44 เลยค่ะ แต่ความพิเศษนะคะ เป็นจักรโพ้งที่สามารถทำตะเข็บลาแล้วก็ตะเข็บลูกโซ่ได้ ตัวตะเข็บลานะคะ เป็นตะเข็บที่เอาไว้สำหรับลาทับขอบชายผ้ายืด หรือว่าขอบแขนเสื้อแบบนี้นะคะ นิยมมากๆกับงานผ้ายืดนะคะ เสื้อยืดเสื้อโปโลทำได้หมดเลยค่ะ จักรโพ้งรุ่น B48 นะคะ สามารถทำตะเข็บลาได้ทั้งแบบ 3 เส้นนะคะ จะทำ2เส้นกว้างหรือ 2 เส้นแคบแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะทำเป็นตะเข็บลูกโซ่ หรือจะทำเป็นตะเข็บลูกโซ่พร้อมกับโพ้งตะเข็บ 3 เส้นไปด้วยกันเลยก็ได้นะคะ มาดูวิธีการเซตจักรโพ้งรุ่น B48 เป็นฟังก์ชันตะเข็บลากันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ให้เลือกใส่เข็มตามแบบตะเข็บลาที่เราต้องการนะคะ ถ้าต้องการลา 3 เข็มก็ใส่เข็ม 3 เล่มแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าต้องการลา 2 เข็มก็เลือกใส่เข็มตามตะเข็บลาที่เราต้องการนะคะ เลือกใส่เข็มเรียบร้อยแล้วนะคะ ยกตีนผีขึ้นได้เลยค่ะ ให้เก็บใบมีดลงด้วยนะคะ เพราะในการทำตะเข็บลาเราจะไม่ใช้ใบมีดค่ะ เปลี่ยนฐานโต๊ะเป็นโต๊ะเย็บลาด้วยนะคะ โดยการเปลี่ยนตัวนี้ออกมาค่ะ โดยการดันสลักขึ้นและดึงออกมาแบบนี้ค่ะ ดันสลักตรงนี้ให้ตรงกันนะคะ ดันสลักมาที่ R นะคะ ปิดฝาครอบด้านหน้าค่ะ ตัวโต๊ะกับตัวสลักจะอยู่ตรงกันพอดีนะคะ ในการทำตะเข็บลานะคะ จะต้องร้อยด้ายสีม่วงเส้นเดียวค่ะ ซึ่งเป็นด้ายที่เป็นห่วงอยู่ด้านหลังนะคะ ให้ดันสลักตัว L นะคะ ให้ตรงกับตัวล่องค่ะ มันจะปิดการทำงานของคันกระตุกด้ายเส้นสีน้ำเงินค่ะ เมื่อล็อกเสร็จแล้วตัวคันกระตุกของด้ายเส้นสีน้ำเงินจะไม่ทำงานค่ะ เรามาร้อยด้ายเส้นสีม่วงกันค่ะ ร้อยด้ายตามตำแหน่งสัญลักษณ์เส้นสีม่วงได้เลยนะคะ ร้อยด้ายเส้นสีม่วงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้ตัดปลายด้ายให้เหลือ 4-5 เซนค่ะ ทิ้งไว้ด้านในได้เลย มาร้อยด้ายเส้นเข็มตามตำแหน่งของเข็มที่เราใส่กันนะคะ ร้อยด้ายทั้ง2เข็มเรียบร้อยนะคะนำปลายด้ายสอดไว้ใต้ตีนผีด้วยนะคะร้อยด้ายเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ ยุ่งจะตั้งค่าความตึงด้ายทั้ง3เส้นอยู่ที่เลข 4 ก่อนค่ะ ความถี่ห่าง 2.5 ฟันจากที่เลข 1 นะคะ แรงกดทับผ้าอยู่ที่ตรงกลางจุดนะคะนำเศษผ้ามาทดลองเย็บลาได้เลยค่ะ ให้พับขอบผ้าไปไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะส่งปลายผ้าให้ถึงกับเข็มได้เลย เวลาเราจะส่งผ้านะคะ อาจจะดูสเกลจากโต๊ะลาก็ได้ค่ะ หรืออาจจะลูบๆที่หน้าผ้าแบบนี้เพื่อให้เจอขอบผ้าด้านหลังนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นตะเข็บลานะคะ ด้านหน้าค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ในการเย็บลากับผ้ายืดนะคะ จะนิยมใช้ด้ายฟูในการเย็บลาค่ะ ด้ายฟูเป็นด้ายที่มีความเบาบางนุ่มนวลนะคะ จะช่วยให้ตะเข็บที่โพ้งหรือลามีความบางลงไม่หนา และยืดหยุ่นได้ดีค่ะ จะนิยมใช้ด้ายฟูนะคะ เป็นด้ายเส้นด้านหลังค่ะ หรือร้อยในตำแหน่งด้ายสีม่วงนะคะ สามารถร้อยด้ายฟูโดยการตัดต่อด้ายแบบนี้ได้เลยนะคะ มัดและผูกแบบนี้ค่ะ ดึงด้ายได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โพ้งลากับผ้ายืดนะคะ โดยการใช้ด้ายฟูเป็นด้ายเส้นด้านหลังค่ะ จะนิยมปรับด้ายเส้นด้ายฟูนะคะ หรือความตึงด้ายเส้นสีม่วงให้น้อยลงค่ะ หากจะทำเป็นตะเข็บลูกโซ่นะคะ ก็เพียงถอดเข็มออก1เล่มค่ะ จะเย็บแบบไม่ใช้ใบมีด หรือถ้าใช้ใบมีดก็แค่เปลี่ยนโต๊ะลาและนำใบมีดขึ้นมาเท่านั้นค่ะยุ่งมีอีกหนึ่งตะเข็บที่อยากแนะนำนะคะสำหรับจักรโพ้งรุ่น B48 ค่ะ ซึ่งเป็นจักรโพ้ง5เส้นนะคะ สามารถทำตะเข็บลูกโซ่ พร้อมกับโพ้ง3เส้นไปด้วยกันเลยก็ได้ค่ะ ยุ่งจะเซตจักรโพ้งเป็นตะเข็บลูกโซ่นะคะ และตะเข็บโพ้ง3เส้นเข็มขวาค่ะ มาดูกันนะคะ ร้อยด้ายเสร็จทั้งหมด 5 เส้นแล้วนะคะ ซึ่งเส้นด้ายที่ยุ่งร้อยนะคะจะร้อยด้ายเส้นสีม่วง เส้นสีน้ำเงิน แล้วก็เส้นสีแดงค่ะ ตำแหน่งเข็มที่ยุ่งใส่นะคะ จะมีอยู่ 2 เล่มค่ะ เล่มแรกเป็นตำแหน่งเข็มของเข็มลูกโซ่นะคะ ใส่ไว้ในตำแหน่งด้านหน้าค่ะ ส่วนเข็มด้านหลังค่ะ เป็นตะเข็บเส้นโพ้ง 3 เส้นเข็มขวานะคะ ยุ่งจะตั้งค่าความตึงด้ายทุกสีอยู่ที่เลข 4 ก่อนนะคะ ความถี่ห่าง 2.5 ฟันจักรอยู่ที่ 1 ค่ะ แรงกดทับผ้าอยู่ที่จุดตรงกลางนะคะ ส่วนใบมีดอยู่ที่จุดตรงกลางเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็เอาเศษผ้ามาลองโพ้งได้เลยนะคะ